โอเคครับ พี่กลับมาหรือยังทุกคน ทุกคน พี่ทำแปลงผักพังเมื่อกี้เน็ตพี่มันบินมันเน็ตมันบินมันเกิดความผิดพลาดขึ้น ตอนนี้แปลงผักเราได้กระจุยกระจายไปหมดแล้วครับพี่ต้องรีบขมักเขม้นนะทุกคนนะในการรีบปลูกผักอย่างเร็วด่วนนะทุกคนนะก่อนที่ผักทั้งหมดของเรามันจะ หายไปนะทุกคนนะเออก่อนที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปเมื่อกี้พี่บอกเลยว่าแหลกกันทั่วหน้า <laughs> ทุกคนมาช่วยพี่ปลูกผักด่วนเออข้าวแม่งบินหายไปหมดแล้วตอนนี้ทุกคน บ้าตาย เน็ตบินเกมมิ่งจริงๆเลย ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะเนี่ย อือหือ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับ พี่ไม่เห็นแชทนะทุกคนนะพี่ไม่เห็นแชท ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นพี่หรือเปล่าพี่กำลังพยายามจะปลูกข้าวคืนอยู่ทุกคน โอ้ย my god โอ้ my god แปลงแม่งใหญ่โดนมาปลูกข้าวจริงเลยตอนนี้นะทุกคนนะเอออยากได้หุ่นยนต์มาปลูกข้าวมากๆ อืมข้าวแม่งไม่มาทุกคน อืม เอาใหม่ครับทุกคนครับ บ้าตาย ดอกไม้หายหมดเลยดอกไม้บินหมดเลย ไม่รู้ดอกไม้มันบินไปไหนละ อืมแล้วทำไมไอ้นี่มันเปิดเองเนี่ย เออ ไลฟ์บินอีกแล้ว <laughs> ไลฟ์บินอีกแล้ว ตอนนี้น่าจะกลับมาแล้วนะตอนนี้เอ่อเปิดใหม่แล้วเปิดไลฟ์ใหม่ไม่ใช่ว่ากลับมาไม่เปิดไลฟ์ใหม่ เออเปิดไลฟ์ใหม่เลยทุกคน บ้าตาย แบตจะหมดเอออาจเป็นไปได้ อืมมุกพูดอาจจะถูกครับทุกคนครับแบตอาจจะใกล้หมดทุกคน แบตอาจจะใกล้หมด มันจะบินอีกแล้วเหรอเดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งบินบ่อยดิอย่าเพิ่งบินบ่อยปลูกข้าวอยู่ ขอให้ปลูกข้าวเสร็จก่อนตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าบินไปไหนหมดละเมล็ดข้าว เออ ไปหาเมล็ดข้าวก่อน มันต้องเจาะ <laughs> มันต้องเจาะรูตรงนี้นิดนึงอ่ะมันมันล้วงเข้าไปเอาเมล็ดข้าวในกล่องตรงนี้ยาก หรือไม่เอากล่องไว้ข้างนอกกล่องนึงดีกว่าทุกคนเออ ต้องมีกล่องไว้ข้างนอกกล่องนึงละ เอาไว้เก็บเมล็ดข้าวนะทุกคนนะ Help me ปลูกข้าว please Help me ปลูกข้าว please <laughs> ตอนนี้ มีพี่กับชินโกะกำลังหมักเม่นกับการกู้คืนฟาร์มนาอยู่นะทุกคนนะ อืม เอาแม่งต้นข้าวปลูกแม่งเลยทุกคน เพื่อ ใช่พี่ต้องปลูกข้าวก่อนที่แบตจะหมดทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวแปลงเรามันจะหายสาบสูญ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับ เออ เราก็ไลฟ์กันมานานพอสมควรนะนี่ เออ นี่ครับ พี่กำลังปลูกอยู่ พี่กำลังปลูกอยู่ ใช้ต้นข้าวปลูกแทนเมล็ด คือต้นข้าวอ่ะมันเอาไปคราฟเป็นอาหารได้ทุกคน แต่เมล็ดมันเอาคราฟอาหารไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเมล็ดปลูกก่อนนะทุกคนนะ แต่ถ้าไม่พอเราก็เอาต้นข้าวมาปลูกครับ ก็เพิ่มจำนวนมันนะทุกคนนะ ให้ทวีคูณนะครับ อืม หมดครับ ในตัวพี่หมดแล้วอ่ะ มันต้องมีการสูญสลายหายไปเกิดขึ้นแน่นอนทุกคน เพราะเหมือนมันเด้งออกไป เช็คหน่อยว่ามันเด้งไปไหนหมด <laughs> หมด ความหวังนางน้ำตาริน ข้าวปลาไม่ได้กิน แม่งเกิดอุทกภัยทุกคนเมื่อกี้ เกิดอุทกภัย เออ เกิดอุทกภัยใส่แปลงนาเราทำให้ข้าวที่กำลังเติบโตงอกงามนั้นจมน้ำหายไปหมดเลยทุกคน <laughs> เออ เรียบร้อยเลย อืม สวัสดีครับน้องแสนดีครับ สวัสดีครับ น้องชีฉีน่ารัก มุกได้ฉีฉีมาใหม่หรือมุกมีฉีฉีอยู่แล้วอ่ะ ฮะ มุกได้มาใหม่หรือมีอยู่แล้ว ฉีฉีเป็นตัวที่ฮิวดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะพี่บอกเลย แต่เดี๋ยวดูอูเต๋าก่อน อูเต๋าอาจจะมาแย่งตำแหน่งนี้ไป แต่ไม่น่าจะใช่หรอก อูเต๋ามันแบบมันกินเลือดนะทุกคนนะ มันไม่น่าจะสู้นะนะได้อยู่แล้ว อ่า พุทธาจะมาแล้ว เรียบร้อยครับทุกคนครับ ในที่สุด เพื่อนๆเราก็มาช่วยกันกู้คืนฟาร์มผักแปลงข้าวนะข้าวของเราได้แล้วนะทุกคนนะ อืมไปกันนะมันทำให้แปลงข้าวพังอย่างนี้ โอ้เอ้ยไม่ระวังเอาซะเลย จะทำอะไรไม่ดูให้ดีนะ สร้างความเดือดร้อนให้พวกพวก พื้นก่อนทุกคน เราต้องเอาอ่า พื้นแสงวางตรงนี้ครับทุกคนครับ พี่จะทำเป็นพื้นแสง อุ้ยตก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  สามช่องนะทุกคนนะ สองครับทุกคนครับแบบนี้ครับ แล้วก็เอาฟักทองนะครับวาง วางแนวไหนเอาวางแนวนี้เปล่า วางแนวนี้ได้นะทุกคนนะมันหันหน้าด้านนี้ครับต้องวางอีกแนวหนึ่งครับ แต่ว่าวางยากจังเลยอ่ะกระโดดวางเออ วางแล้วก็วางอืมสวยงามครับทุกคนครับจะได้สว่างสว่างข้างในบ้าน ดีจังเลยดีจังเลยดีจังเลย <laughs> เวลมันบอกไม่ได้เวลมันบอกไม่ได้ว่ามีนานมีน้อย อืม ดูอย่างของจินโกะดินอกจากเซียวแล้วตัวอื่นเวลเท่าไหร่กับเซียว เราปูพื้นนิดนึงทุกคนให้มันเพื่อความสวยงามบล็อกเราเยอะ เออบล็อกเราเยอะเราต้องปูพื้นเพื่อความสวยงามนิดนึง เอาปูเป็น half stack นะครับทุกคนครับพี่จะเอา half stack สวยๆนี่ปูเลยนะทุกคนนะ ส่วนไอ้ด้านบนนะครับจะเอาเป็นแบบนี้ปูนะครับ อืมพื้นมอสปูทุกคนพื้นมอสปู พื้นมอสปูรอบๆนะทุกคนนะพื้นมอสปูรอบๆแบบนี้ครับ แสดงว่าเพิ่งได้ดิแสดงว่าเพิ่งได้เปิดตู้ไหนได้มา บอกพี่หน่อยพี่อยากรู้ว่าเปิดตู้ไหนได้ เปิดตู้ตัวละคร หรือว่าเปิดตู้ถาวรได้มา ที่คิดมานี่หน่อยจะให้เลเวล โอเคจ้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อุ้ยอืมชินโกะเดี๋ยวแป๊บเดียว ปูพื้นอยู่นี้ ไหนจะให้เลเวลยังไง จะไปจุดพลุใช่ไหมป่ะ ให้ไปแล้ว ให้เลเวลลดดิฮะนี่มันไม่ได้ให้เลเวลเพิ่มมันให้เลเวลลด อืม ใครมียาแมงมุมบ้างในบ้านมีจ้าในบ้านมีมาเอา อ่ะขุดลงมาครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็โดดลงมาแล้วมันเจ็บนะทุกคนนะ เจ็บใจ ก็ร้องไห้ เจ็บตา อืมแล้วก็เอาไอ้นี่วาง ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่เพียงพอครับไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอ อ่ะแบบนี้ครับทุกคนครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง อะไรอ่ะชินโกะจะทำอะไรเนี่ย ในตัวพี่ อ๋อให้มันหีบมาโอเคครับได้ละได้ละทุกคน ติ้งตองติ้งตองเลเวลสามสิบเก้าแล้วทุกคนตอนนี้พี่เลเวลสามสิบเก้าแล้วครับ จากการตกแต่งบ้านเพื่อความสวยงามตอนนี้พี่มีเลเวลสามสิบเก้าแล้วนะทุกคนนะ เยี่ยมไปเลยครับ บ้านลายคุมหยุ่มของเราทุกคน ตอนนี้มันกำลังจะเพิ่มความลายคุมหยุ่มเข้าไป ตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไรนะครับ กับเตียงนะครับ เตียงอาจจะเอาวางในดิน เตียงเอาวางในดินดีกว่าทุกคน เออ อืม เสร็จแล้วก็ นี่วางพื้นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเสร็จแล้วตรงนี้จะวางเป็นเตียงนะครับเพราะฉะนั้นขุดตรงนี้ออกครับ ก็เอาผนังมาวางนะทุกคนนะ สองบล็อกนะครับ ตอนนี้น้องภูระหว่างที่น้องภูได้ทำให้บ้านเราสวยงามมากขึ้นนะทุกคนนะพี่ก็จะจะทำให้บ้านเราดูประหลาดมากขึ้นนะทุกคนนะ อืม จะกลายเป็นบ้านที่ดูแปลกประหลาดเหลือเกินนะทุกคนนะ จึ๊บ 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 เอ้ยวางไม่ได้ทำไมมันวางเตียงตรงนี้ไม่ได้ แคบเกินไปเหรอ เตียงไอ้นี่วางบนพื้นที่เป็นพื้นหินไม่ได้ทุกคน นั่นเลย เอาหินเรียบมาคราฟวางจะสวยกว่า เราบอกเอาหินเรียบมาคราฟแล้ววางจะสวยกว่าเนี่ยสวยแล้วนะเออมันดูมีสีเขียวด้วยมันดูมีความอ่าสีสันน่ะหินเรียบมันไม่มีสีนะ อืม อืม อืมอืมอืมไม้วางดีกว่าทุกคนไม้วาง ไม้วางแล้วกันครับ ปึ๊บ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 แล้วทุกคนนะเสร็จแล้วเอาเตียงวางนะครับ ปึ๊บ เอ๊ะทำไมมันไม่ให้พี่วางเตียงวะเนี่ย อ๋อพี่วางเตียงนี้ไม่ได้มันเป็นเตียงพิเศษ ตายแล้วใครวางเตียงนี้ได้มาวางเตียงให้หน่อย เรียบร้อยเลยครับทุกคนพี่ขุดเตียงขึ้นมาแล้วพี่แม่งวางไม่ได้ มันไม่ใช่เตียงทั่วไปนะทุกคนนะ มันไม่ใช่เตียงทั่วไป นายไม่มีสิทธิ์วางถ้านายไม่ปลดล็อกมันก่อน เออคนที่จะวางมันได้จะต้องเป็นคนที่อ่ะ มีความมีรสนิยมสูงและซื้อเตียงนี้มาแล้วเท่านั้น อือพลาดเลยทุกคนพลาดเลย แล้วเตียงธรรมดามันเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าบ้านเราไม่เหลือเตียงเลยครับทุกคนครับเพราะว่าพี่ดันไปขุดเอาเตียงออกครับ โอ้ย ชีวิต ลำเค็ญ จำเป็นต้องมีเตียงธรรมดามานอน หือ แกทำให้สิ่งที่ฉันพยายามทำมันเละ <laughs> เปาบอกนี่ทำอะไรกับบ้านเนี่ยเปาอุตส่าห์ทำดีๆโอ้ตอนนี้เตียงสวยงามโดนพี่ขุดออกมาแล้วไม่สามารถเอาวางกลับลงไปได้อือหือทุกคน จะบ้าตาย มันจุด save ไงมันเป็นจุด save อือหือ องค์ประกอบบ้านที่สวยงามของเราถูกพี่ทำลายไปแล้ว ไม่มีเตียงธรรมดาอยู่แถวนี้เลยเหรอเอออุ้ยนี่ใครมาครับ หมุดไปเยอะมากทุกคน Lunge Strike Hunter Human Knockback Resistance Sword Hunter Burning ทุกคน Sharp ทูนะครับ Demon Hunter นะครับ Long Let Resistance นะ Knockback นะครับ Power Shoot มาลีนะครับ Powerful Shot นะทุกคนนะ Spider Spider Falling อืม Speedy Falling อันนี้ตกเร็วขึ้น อันนี้ไม่ดี เออ ไม่มีนะครับ ไม่มีอันที่เราอยากได้ทุกคน เป่าเข้ามาละ เป่าเข้ามาละ เป่าเข้ามาวางเตียงหน่อย <laughs> พี่คิดมาฟาร์มไก่หน่อย มาละ มาละ มาฟาร์มไก่หน่อย ไอ้พวกนี้ มันขัดใจชัด โอเค เปาจัดการดิ มันไม่ มันไม่สวยงามตามท้องเรื่อง เปาแก้หน่อย งั้นเปาแก้หน่อย พี่อายุสิบแปดครับ พี่อายุสิบแปด มีเมียสิบสองคนครับ มานี่ มานี่ อ่ะ มานี่ มานี่ โอ้โห โอ้โห ไก่ อือหือ นี่คือความแหลกที่มีทุกคน มันคือความแหลก อือหือ ดูครับทุกคนครับ ไก่มันไม่ตีพี่คืนใช่ไหม มันไม่ลุมพี่ใช่ไหม พี่ไม่ตายในนี้ใช่ไหม เออ พี่ไม่โดน อ่า ฆ่าตายเหมือนวัวใช่ไหม เออ สวยงามครับทุกคนครับ นี่เป็นวิธีการเก็บเวลนะทุกคนนะ นี่คือวิธีการเก็บเวล จากไก่นั่นเองทุกคน โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก จินบอกมาตรงนี้สิ กระเป๋าเต็มเลยอะทุกคน กระเป๋าเต็มเลย เก็บผลก่อนนะครับ ไหนดูดิ โอ้โห วางอาหารไก่แม่งวางบนหัวไก่เลยนะทุกคนนะ อ๋อ ให้มาเก็บ ให้พี่มาเก็บ อ๋อ ทิ้งค่าตรงนี้เลยพี่เก็บ ที่ไม่มีดาบไฟอ่ะแบบตีแล้วเป็นไฟไหม้ นี่ไงทุกคน เออ ตีแล้วเป็นไฟไหม้นะทุกคนนะ นี่ครับ ตีแม่งมีดาบติดไฟทุกคน เวลาตีเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็นน่องไก่สุกเลยนะทุกคนนะ เราก็สามารถเก็บมากินได้เลยครับ อืม แต่พี่ก็มีหน้าที่วิ่งเก็บอย่างเดียวทุกคน สวยงามทุกคนแค่นี้ก็จะมีอาหารไก่เฮ้ยไม่มีน่องไก่กินอย่างล้นหลามนะทุกคนนะ พี่ชื่อคิดครับพี่ชื่อคิดครับ <laughs> พอละชินบอกพอละ เดี๋ยวพี่เอาน่องไก่ไปเก็บไว้ในตู้นะพี่เอาน่องไก่ไปเก็บไว้ในตู้ อืมแบบนี้พี่ก็คราฟลูกธนูได้อย่างเยอะสิ เออพี่ก็มีลูกธนูไว้ต่อสู้กับ monster แล้วทุกคน ที่เข้าบ้านนี่ยากมากอ่ะ <laughs> พี่บอกเลยว่าทำเป็นปุ่มจะดีกว่าเออทำเป็นปุ่มกดข้างหน้าจะดีกว่า เปาเปลี่ยนพื้นแล้วทุกคนเปาบอกไอ้พื้นลายคุมหยุ่มเปาไม่เอาเออพื้นลายคุมหยุ่มเปาไม่เอาเปาไม่เปลี่ยนละ เอาน่องไก่ใส่ข้างบนไว้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับข้างล่างนะครับเอาน่องไก่ย่างใส่เข้าไปครับเราแบ่งมาครึ่งหนึ่งทุกคนเอาไว้กินนะทุกคนนะ เสร็จแล้วพี่ขอครับไอ้นี่หน่อย พี่เอาโต๊ะครับออกแล้วพี่ไม่ได้เอาวางนะทุกคนนะ อ๋อเอาเป่าเป่าย้ายเป่าย้ายมันทุกคนเป่าไปไว้ด้านข้างตรงนี้ครับ เตาเผาทำไมมีเตาเผาสองอันนะ เตาเผามีตรงนี้แล้วนะ เปาบอกมันไม่สวยนะทุกคนนะเปาจัดใหม่เน้นความสวยงามนะครับ เอ่อพี่ต้องการคราฟเอ่อลูกธนูทุกคนนะไปที่ Equipment นะครับ ต้องคราฟไอเม็ดนี้ออกมาก่อนหรือเปล่า นี่ทุกคน โอเคครับเราต้องคราฟเม็ดนี้ออกมาเยอะๆ เสร็จแล้วเราก็คราฟไม้ออกมาเยอะๆ เสร็จแล้วเราก็คราฟลูกธนูครับทุกคนครับได้แค่สิบสี่อันเท่านั้น เฮ้ยทำไมเอ้ยนี่มันหอกอุ้ยตายแล้วพี่คราฟผิดพี่จะคราฟลูกธนูพี่ไปคราฟหอก ไอ้บ้า เสียเลยเสียไม้เลย กระเป๋าเต็มเลยเรื่องของเรื่องคือกระเป๋าเต็มเลย หาลูกธนูมาเยอะๆเลยทุกคน เออนี่แหละ ไม้มีไม่พอเลยทุกคนไม้มีไม่พอเลย ครับไม้มาอีกเออ ไม้ในตัวเราหมดเลยครับทุกคนครับ หมดไปกับลูกธนูนะครับทุกคนครับ อืม เฮ้ยกระเป๋าเต็มครับหอกหอกแม่งหล่นอยู่ข้างหน้าตายละ เออครับหอกแล้วหอกแม่งล้นครับทุกคนครับหอกแม่งล้นตัวครับ เอาหอกมาใส่ในตู้ไว้ก่อนนี่มันคือของดีนะทุกคนนะ อืม พี่จะมาเก็บไม่ใช้ทีหลังทุกคน พี่เอามาใส่ตู้ไว้ก่อนโอเคครับน้องภูเก็บละ <laughs> เอาหินเก็บไว้ก่อนเอาหินเก็บไว้ก่อนเปาบอกหินไม่สวยทุกคนนะเออเปาบอกดูยังไงมันสวยเนี่ยใช้ตาข้างไหนดูเนี่ย พี่ขึ้นเอาเหล็กไปเก็บอ่าให้ชินโกะก่อนทุกคน แฮกช่องพี่ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ต้องห่วงทุกคนแฮกช่องพี่ไม่ใช่เรื่องง่าย อ่า เหล็กเราเอาใส่ช่องนี้นะครับทุกคนครับโอเคเอาเหล็กมาคืนแล้วนะครับเอาเหล็กมาคืนแล้ว อืมโดดลงมาเอ๊ะโดดลงมาตรงนี้มันแตกอ่ะ เราเอาขนนกมาเก็บครับทุกคนครับมีแกะอยู่ในนี้หนึ่งตัวนะครับ ขนนกเยอะมาก ตอนนี้มีอ่าลูกธนูสองกองละดีมากครับทุกคนครับ เก็บไว้นี่ไว้ครับทุกคนครับ แล้วก็เศษหินด้วยครับ เศษหินด้วย แตงโมครับทุกคนครับแตงโมผลใหญ่ๆครับ กระเป๋าโล่งแล้วทุกคนกระเป๋าโล่งแล้ว เก็บ half stack ครับทุกคนครับไว้ในนี้ครับ อืม โอ้สุดยอดไปเลยเฮ้ยเป่าย้ายอ๋อเป่าย้ายโต๊ะทุกคนเป่าย้ายตอนที่เป่ากำลังพยายามทำให้มันสวยงามเออเป่าไม่อยากให้มันเป็นแหว่งๆเหมือนที่พี่ทำ มันมันมันอยู่ในบ้านมันต้องเข้ามาในบ้านแล้วถึงจะใช้ได้ไงพี่เอาไว้ทำตรงอ่าอะไรนะพี่เอาวางไว้ตรงนอกรั้วเพราะพี่จะได้ล้วงมือเข้ามาแล้วก็มาใช้มันจากนอกบ้านได้นะทุกคนนะแต่เปาบอกไม่สวยงามครับเปาเปาจัดเรียบร้อยทุกคนย้ายเรียบร้อยนะทุกคนนะ อืม อ่าพี่พี่ enchant ไปขวานพี่หน่อยดีกว่าทุกคน มาร์คก็ให้ Animal Hunter เพื่อ อืมมาละทุกคน อ๋อประตูถ้าทำสวิตช์ไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้อีกมันเกะกะ ทำไว้ข้างบนไหมล่ะ ไก่อย่างเยอะน้องบูบอกว่าทำไมกระตุกไก่อย่างเยอะ ไก่แม่งโคตรเยอะเลยพี่บอกเลยตอนตอนที่แรกบอกหมูเยอะตอนนี้แม่งไก่แม่งเยอะมาก อืม แล้วข้างบนนี่ก็ไปจุดเกิดมอนเหมือนเดิมนะทุกคนนะเราต้องคอยเอาฟักทองมาวางแล้วกันเออ เอาฟักทองมาวางแล้วกัน จะมืดไปไหนในบ้านเราเนี่ย น่ากลัวกว่าบ้านผีสิง น่ากลัวกว่าบ้านผีสิงเหรอ โอเคครับโดดลงมาเออเฮ้ยโดดลงน้ำก็เจ็บ ป้าตายกินขนมปังดีกว่า เอออย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเอออย่าทะเลาะกัน อืม ปะไว้ตรงนี้ครับทุกคนครับอืมโดนตีแล้วได้ night vision อีกแล้วครับแกเข้ามา แกเข้ามาเจอหอกของฉันหน่อยสิหอกคาดมัน เออ ที่แน่ทุกคนกินขนมปังครับ อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้แปลงผักเราก็ได้อัปเกรดขึ้นนะทุกคนนะตอนนี้เรามีแขนกลที่ใช้เก็บแตงโมนะครับอืมแล้วก็มีเอ่อ บ้านที่น้องเปาจัดใหม่สวยงามนะทุกคนนะ ตอนนี้เอ่อหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ปลูกข้าวของเรามันยังไม่พร้อมนะทุกคนนะรอให้ plugin มัน อ่าได้รับการอนุมัติจาก จี เอ็ม ก่อนนะทุกคนนะเออพี่ถึงจะเอามาโหลดมาลงในแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอกันไปไม่รู้ว่า เขาจะใช้เวลาในการอนุมัตินานหรือเปล่านะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะทุกคนเนาะไปหาอะไรกินข้าวกันก่อนนะทุกคนนะเออเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคนนะบ๊ายบายนะครับ อืม ไว้เจอกันครับทุกคนครับ สวัสดีครับน้องเฮลมินิโอ้น้องเฮลโลมินิมาตอนปิดไลฟ์พอดีเลย เออมาตอนปิดไลฟ์พอดีเลย อันนี้ไม่ใช่ห้องพี่นะพี่ไม่ได้เป็นคนเปิด host ครับอันนี้เป็นห้องชินโกะนะ อืม